สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับบางบัวทองไทรน้อยนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับแนะนำสินค้า เป็นในเรื่องของไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่อง Toyota Vigo Toyota Revo เครื่องดีเซลเบนซินมันจะใช้ตัวเดียวกัน นะครับนี่ที่ผมเรียงอยู่ตรงนี้คือผมจะมาแนะนำก็คือว่า บางคน ตามหาของแท้หาจุดสังเกตว่าของแท้ต้องดูตรงไหนต้องเช็คยังไงถึงจะเป็นของแท้ ผมก็ไม่ทราบว่าต้องเช็คตรงไหนแต่ผมสั่งของแท้ผมจะขายของแท้มันจะมีของแท้กับของเทียมถ้าของเทียมผมจะเป็นยี่ห้ออื่นไปเลยที่ไม่ได้แบบมาเลียนแบบหรือมาก๊อปของแท้มันจะเขียนเป็นยี่ห้ออื่นไปเลยเช่นพวกคอนเนอร์พวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นยี่ห้อของเขาไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดของแท้ผมจะสั่งมาจากบริษัทโดยตรงนะครับ และวันนี้ผมจะมาแกะให้ดูเหมือนในคลิปที่รีวิวก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหม้อน้ำบ้าง น้ำมันเกียร์บ้างนะครับของ Toyota ก็ดีของ Honda อะไรพวกนี้นะที่จะทำให้ดูวันนี้จะมาดู เป็นเรื่องของไส้กรองน้ำมันเครื่องบ้างนะครับเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่องของ Toyota นี่ครับ อันนี้คือรอบนี้ผมสั่งมาทั้งหมด6ลัง แต่เดี๋ยวอันนี้บางส่วนผมแกะขายไปบ้างแล้วจะเหลืออยู่1กล่องแบบนี้ที่ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวจะลองมาแกะไปพร้อมๆกันนะครับก็เลยขอไว้ก่อน1กล่องอย่าเพิ่งแกะก็คือ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดู นะครับมาทำเป็นใน YouTube ให้ดูนะครับว่า ของแท้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตัวหนังสือเป็นยังไงจุดสังเกตอะไรตรงไหนที่เพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ย หาอยู่หรือดูในอินเทอร์เน็ตต่างๆมาก็ดีนะครับว่าต้องดูตรงนั้นดูตรงนี้เดี๋ยวลองมาดูว่าผมแกะจากกล่องที่เป็นของแท้ๆเนี่ยจะมีตำหนิมีจุดสังเกตตามที่เพื่อนๆเข้าใจกันหรือเปล่านะครับแต่ผมก็ไม่ทราบนะว่าต้องดูตรงไหน ต้องสังเกตยังไงแต่ผมสั่งจากบริษัทมาเลยมาขายเป็นของแท้เลยแพงหน่อยนะครับแต่ว่าแท้แน่นอนนะครับอะไรที่เป็นของแท้ก็คือแท้ถ้าของเทียมของผมก็จะเป็นยี่ห้อของใครของมันเลยอย่างไส้กรองผมจะขายเป็นของคอนเนอร์ที่เป็นของเทียมนะเป็นพวกคอนเนอร์เป็นพวกไฮบริด นะครับที่รับมาขายอยู่ อันนั้นเป็นของเทียมแล้วก็ของแท้ก็คือ แต่ละยี่ห้อไปเลยของแท้ถ้าอีซูก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตีเพชร นะครับกล่องมันจะขาวๆมันจะไม่ได้ตีตาอีซูมันจะตีตาตีเพชรก็คือตีเพชรอีซูของประเทศไทยเนี่ยเขานำมา นี่พอดีหยิบของเทียมมาให้ดูอันหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นของยูทฟอร์นะฮะอันนี้คือของเทียมนะของเทียมผมก็จะขายเป็นของเทียมไปเลย เนี่ย ลูกหนึ่ง90 บาท นี่ฮะก็จะไม่ได้ตีตาโตโยต้านะจะไม่บอกเลยว่าเป็นโตโยต้า นะครับ Used for Vigo เนี่ยมันจะเขียนมาแค่สำหรับ Vigo นะครับ นี่อันนี้คือของเทียมมองไงก็ไม่แท้อยู่แล้ว นะครับแค่หน้าตามันคล้ายๆแต่มันไม่ได้เขียนเลยว่าเป็นโตโยต้ามีตาโตโยต้าไม่มีเลย อันนี้คือเราบอกลูกค้าเลยว่าอันนี้ของเทียมถ้าลูกค้าสะดวกที่จะซื้อของเทียม นะครับก็จัดตัวนี้ให้เลยแต่ถ้าเกิดของแท้ของผมก็คือของแท้ ตรงนี้ไม่ต้องไปดูเดี๋ยวเรามาดูกล่องในกล่องกันด้วยกันอันนี้คือของเทียมนะไม่ต้องไปดู เอามาให้แนะนำเฉยๆว่าของเทียมของผมก็จะเป็นงานประเภทนี้ นี่กล่องเป็นอย่างนี้กล่องก็ไม่ได้เขียนว่าโตโยต้า เพราะว่าไม่มีตาโตโยต้าเลยนะฮะ ไม่ได้เอาของก๊อปมาขายไม่ได้ มีสินค้าที่เป็นก๊อปของโตโยต้าเลย นี่จะเขียนเลยว่า use for ไปไหนนะนี่ use for มาแบบนี้เลยนะครับ คือเราบอกลูกค้าตรงๆว่าไหนเทียมก็คือเทียมแต่แล้วแต่ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ ว่าจะของแท้ของเทียมเราก็มีให้บริการ บางตัวก็จะเป็นงาน corner นะครับเป็นงาน corner บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะตอนนี้เข้าเรื่องเราดีกว่า ไส้กรอง น้ำมันเครื่องนะครับ Toyota Vigo Toyota Revo พระเลขตัว เลข part อะไรอาจจะคนละเบอร์กันแต่มันคือตัวเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่ผมให้ดูอันนี้ก่อน ด้านหน้ากล่องเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตฮะเห็นไหมเอ่ยเนี่ยก็จะเป็น 6/6 ตอนนี้นี่นะฮะ มันก็จะมีมาแบบนี้ดูภายนอกไปด้วยกันก่อน เหมือนทุกๆครั้งดูกล่องไปด้วยเลยดูลังข้างนอกไปด้วยกันเลยนะครับ ค่อยไปดูตัวสินค้าจริงๆข้างใน หลายๆที่อาจจะเอามาเปรียบเทียบก็คือเอาตัวเฉพาะตัวกรองมาเปรียบเทียบ แต่ที่ผมก็คือเอาลังเปรียบเทียบให้ด้วยเลย จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับถ้าใคร ว่ามันต้องสังเกตตรงไหนอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้มีลูกค้ามาซื้อของ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูไปพลางๆก่อนนะฮะลูกค้ามาซื้อของพอดี อันนี้ด้านล่าง นี่อันนี้เป็นด้านล่างนะก็ยังไม่มีรอยแกะ นี่ อันนี้คือด้านบน นี่ครับก็ยังไม่มีรอยแกะนะครับ ที่กล่องก็จะเป็นกระดาษทั่วๆไปแต่มันจะมีเลขตรงนี้มา นี่เห็นไหมเอ่ยเลขตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะอาจจะเป็นเลขล็อตการผลิตเลขอะไรสักอย่างแต่เนี่ยมันจะมีเลขอันนี้มา ตรงอื่นก็ไม่มีเลขอะไรนะครับ ไม่มีเลขอะไรเพิ่มเติมมีแค่เลข part ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน กรีดกันใหม่ๆเลยนะกรีดสดๆตรงนี้เลย อันนี้เป็นข้างในกล่องมัน แกะลังมาปั๊บ มันจะเป็นแบบนี้ กล่องเขาจะเรียงไส้กรองมา มันจะหันไปทางเดียวกัน เห็นไหมฮะ เนี่ยของแท้มันจะหันไปทางเดียวกันหมดเลยพอเปิดลังมาปุ๊บ เนี่ยมันจะหันไปทางเดียวกันนะครับ อันนี้จุดแรก ฝากล่องเนี่ยอยู่ทางด้านบน เนี่ยอยู่ทางด้านบน เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านบนทั้งหมด นี่ครับ มันจะเปิด ตรงที่เปิดแบบเนี้ย เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับ เหมือนกันทุกอัน อันนี้คือของแท้นะ หยิบมาหนึ่งลูกเลย ลูกไหนก็ได้ หยิบหนึ่งลูก เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกัน นี่นะครับ คลิปนี้ไม่มีตัดนะ มีลูกค้ามา ก็มีลูกค้า หน้าร้านก็ขายไป ลูกค้าทำของ โอเค นี่ครับ ของแท้ก็จะประมาณนี้ เพื่อนๆเห็นไหม อันดับแรกที่สังเกตก็คือจะมีไอ้โลโก้สะท้อนแสงตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าโตโยต้าบางทีมองก็เป็นสีแดง บางทีก็จะมองเป็นสีเขียว เนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วกล่องก็จะเป็นแบบนี้ผมค่อยๆหมุนให้เลย นี่ตัวหนังสือด้านหน้า เพื่อนๆดูสังเกตด้วยนะครับว่า เขาสังเกตกันตรงไหนนะครับ จุดสังเกตตรงไหน ตัวหนังสือตัวใหญ่ตัวเล็กตัวหนาตัวบาง อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเขาต้องสังเกตตรงไหน แต่อันเนี้ยแกะกล่องมาให้ดูเลย ใครที่พอมีความรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะว่าต้องสังเกตตรงไหน นี่ครับ อันนี้เป็นของแท้นะ เบิกมาจากโตโยต้าโดยตรง ก็มาให้ดูกันก่อน นี่ก้นตูดกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ มีตัวหนังสือ มีตัวหนังสือประมาณนี้ครับ ลองมาเปิดกล่องนะครับ ตรงนี้มีบาร์โค้ดก็ไม่รู้ว่าบาร์โค้ดสำหรับอะไรนะ แต่ตรงนี้มีบาร์โค้ดจะมีเลขมาแบบนี้ที่ฝา ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ภายในกล่องของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอาไส้กรองมา ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว นี่ อันนี้คือไส้กรองนะ ไส้กรองก็ข้างบนจะมีเลข ตัวนี้อยู่เห็นไหมเอ่ยในกล้อง เนี่ยจะมีเลขอันนี้ เลขอะไรอันนี้ผมไม่ทราบ อาจจะเป็นล็อตการผลิตหรือ อะไรสักอย่างนะครับ JF05A14 นะครับ แล้วก็ด้านหน้าดูไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ค่อยๆหมุนให้ นี่ครับ ใครที่เคยดูมาว่าของแท้เป็นแบบนี้ ของเทียมเป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่าของแท้เป็นแบบไหนต้องสังเกตตรงไหน ตัวหนังสือหนาตัวหนังสือบาง ที่ผมเคยอ่านนะ ก็จะดูกันตรงนั้น ดูกันไปจนถึงขนาดนั้นนะฮะ อันนี้ก็ลองช่วยกันสังเกตนะครับ นี่ครับ ที่หันมองนี่ผมมองหน้าจอด้วยนะกลัวว่ามันจะไม่เข้าไปในกล้องนะมันจะไม่เข้าเฟรม แล้วมาดูด้านล่าง นี่ด้านตูดจะมีพลาสติกซีลมาแบบนี้ นี่ฮะมีพลาสติกซีลมีโอลิงขอบตรงนี้ นี่ฮะก็จะประมาณนี้ นี่ครับอันนี้คือไส้กรองน้ำมันเครื่องของ Toyota Vigo Toyota Revo ทั้งเครื่องดีเซลเครื่องเบนซินนะฮะมันเหมือนกันมันใช้ตัวเดียวกันแต่ถ้าบางท่านบอกว่า part อะไหล่คนละตัวใช่ครับเพราะ part อะไหล่เนี่ยแต่ละรุ่นอาจจะคนละตัวกัน Vigo อาจจะเป็น part หนึ่ง Vigo อาจจะเป็น part หนึ่ง เครื่อง 2TR อาจจะเป็นอีก part หนึ่งแต่ไส้กรองมันคือตัวเดียวกันลองมาเทียบปุ๊บมันคือตัวเดียวกันเลย นะครับเกลียวเท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมดเหมือนกันเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นของแท้นะครับของ Toyota แท้เลยผลิตโดยบริษัท Denso นี่ครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับเบอร์โทรก็ 0867564161 นะครับหรือจะเป็น ID Line ก็ member เช่นกันนะฮะ 0867564161 นะครับ หรือใครที่จะติดตามในช่องทาง Facebook ก็พิมพ์เลยชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ นะพิมพ์ว่าชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์บางบัวทองไทรน้อยก็จะขึ้นนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดถูกใจนะครับในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะครับจะได้มีคลิปดีๆนะครับออกมาให้ดูต่อๆไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปประมาณนี้เอามาสินค้ามาให้ดูมารีวิวสินค้าให้ดูว่า ของแท้เป็นยังไงของเทียมเป็นยังไงนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าแท้ดีเทียมไม่ดีเทียมใช้ไม่ได้อันนั้นมันต้องแล้วแต่ลูกค้าเป็นคนเลือกผมมีหน้าที่เอามาให้ดูเฉยๆลูกค้าพิจารณากันเอาเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ครับร้านอยู่เส้นบางกรวยไทรน้อยเลยห้างแมคโครมา3กิโลอยู่ซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงตึกการไฟฟ้าบางบัวทอง นะครับใครที่จะมาหน้าร้านก็ยินดีครับเรามีหน้าร้านนะครับร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับปากซอยแสงทอง1ถ้าใครสนใจจะสั่งทางไลน์หรือโทรมาสอบถามก็เบอร์โทรฝากกันอีกครั้งหนึ่ง 0867564161 นะครับขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ